ต่อนะครับเขาบอกว่าให้เขียนรายงานพอผมเขียนรายงานปุ๊บนะครับผมก็ เล่าเรื่องเหตุการณ์ทั้งหมดเขาบอกว่าให้ผมลงวันที่ พอผมไปลงวันที่เสร็จพอเขาดูกระดาษ เขาบอกว่าเนี่ยเรื่องมันนานแล้ว ทำไมเพิ่งมาแจ้ง ผมก็ไม่กล้าจะบอกตรงๆนะครับว่ามันมีปัญหาอะไร แล้วเขาก็บอกว่าทำไมเพิ่งมาแจ้งคือใครจะไม่ช่วยผมอ่ะ ผมก็เลยบอกว่าผมบอกตรงๆเลยนะวันนั้นผมขับรถไปแล้วนะครับเพื่อจะไปแจ้ง แล้วผมก็นึกเรื่องสัญญานี่แหละที่เขาไม่ช่วยผมเลยผมว่าถ้าคุยไปเขาก็ไม่ช่วย แต่วันนี้ผมลองแจ้งดู เผื่อว่าเขาจะมีน้ำใจช่วยผมแต่เขาอ้างว่าเรื่องมันนานมาแล้ว ผมก็บอกว่าสีอ่ะมันล้างไม่ออกแล้วผมก็ล้างแล้วมันล้างไม่ออกหลักฐานมันมีอยู่ถ้าสีมันออกหมดก็คือจบ ผมก็จะไม่มีปัญหากับคุณ แต่เนี่ยหลักฐานมันมีสีมันอยู่ ผมก็แค่อยากรู้ว่าคุณอ่ะจะช่วยผมไหม แค่นั้นเอง ผมไม่ได้จะอะไรกับคุณหรอก สรุปว่า คุณมาอ้างว่าเรื่องมันนานแล้ว แต่ถ้าคุณมีน้ำใจกับผมนะ คุณก็บอกเดี๋ยวผมดูให้อะไรก็ว่ากันไป แต่สิ่งที่คุณมาพูดกับผมเพราะเรื่องมันนานแล้วทำไมเพิ่งมาแจ้ง ผมก็แค่ ลองดู ว่าคุณจะช่วยผมไหม แล้วผมก็ไม่อ้อมค้อมด้วยผมก็พูดตรงๆ ผมบอกว่าเรื่องสัญญาวันก่อน คุณก็ไม่ช่วยผม ผมก็ไม่รู้จะ เอายังไงดีกำลังรอตัดสินใจว่าจะพูดหรือไม่พูด แต่วันนี้ผมลองพูดดู เผื่อว่าคุณจะช่วย แต่กลับ วางแผน เอาใครมาเมื่อกี้ เอามาตอนผมนั่งเขียนเอกสารอยู่ ให้มาพูดว่า บินก็ไม่มีใช่เดือนก่อนไม่มีบินเพราะผมไปจ่าย ที่ของเขาผมไปจ่ายตังค์นะครับ แล้ววันนั้นอ่ะออฟฟิศมันปิด ผมก็เลยไปจ่ายเซเว่น แล้วผมก็เอาบินเซเว่นถ่ายเอกสารเอาไว้ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะวางแผนเป็นอย่างอื่นแล้วอ้างเพื่อจะหักลบกัน คุณอย่าใจดำกันนักเลย ผมจะบอกให้ ผมรู้ว่าคุณอ่ะไม่ช่วยผมอยู่แล้ว ถ้าคุณจะช่วยเขาก็ช่วยครับ ไม่ว่าจะนานหรือไม่นาน เพราะคุณรู้อยู่ แต่ดูแล้ว ไม่ช่วยแน่นอนครับ ผมเข้าใจ ทุกอย่างครับผมเพราะว่าหลายครั้งแล้วที่ผมเห็นอะไรแบบนี้มา ผมก็เลย